สำหรับส่วนตัวที่ดิฉันอยู่ในพื้นที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะแล้วก็มีความเคารพและศรัทธาในสถานที่มาตลอด เป็นคนบุรีรัมย์นะคะ ซึ่ง บุรีรัมย์มีความโชคดีที่มีรากเหง้าเป็นของโบราณและมีปราสาทพนมรุ้งนะคะ มีหลักฐานชัดเจนมีประวัติศาสตร์ให้เห็น ถ้าใครมาบุรีรัมย์แล้วถ้าได้ศึกษา ในด้านความศรัทธาจริงๆนะคะ จะมีเสน่ห์นะคะ จะมีเมตตามหานิยมมีศาสตร์ลึกๆนะคะ แล้วพวกเราที่อยู่ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ พนมรุ้งของเรา นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ย ได้มองเห็นความศรัทธา ที่อยู่ลึกๆที่คนโบราณสร้างเอาไว้นะคะ ทีนี้ตัวเราเองที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ได้เคารพและได้ศรัทธาในสถานที่มาตลอด และ เราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้แลเห็นได้แลเห็นนอกจากจะมาเห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ตาการตาแล้วเนี่ยอยากจะให้เขาอนุรักษ์ศรัทธากับเราไปด้วยนะคะ ซึ่ง ผู้ที่มาเนี่ยเบื้องต้นนะคะจะมีความสุขในการได้เห็นสิ่งที่ตะการตาขนาดนี้ ลึกๆไปแล้วเราจะต้องนึกถึงนะคะนึกถึงความศรัทธาที่ก่อนเก่า สืบจากเหตุไปหาผลก็คือเห็น เห็นปราสาทที่ตั้งตระหง่านอยู่ซึ่งคนโบราณเนี่ยได้สร้างเอาไว้ และสร้างตามทัศนคติของโบราณเป๊ะ ความเชื่อศาสตร์เป๊ะนะคะ แล้วทำให้เรา ในปัจจุบันนี้ได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ ซึ่งอยู่ในแหล่งพื้นที่จะจะบอกได้ว่า เป็นอยู่ในอยู่ในสถานที่อารยธรรมของโบราณนี้ก็ว่าได้ ไม่แปลกที่จะต้องศึกษาเรื่องนี้นะคะไม่แปลกที่อยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะคะ แล้วสำหรับ คลิปที่โด่งดังของน้องลิซ่าที่ ไปดังในระดับโลกเนี่ยนะคะ ซึ่งลิซ่าเองเนี่ยน้องเป็นเด็กอัจฉริยะมากในเรื่องความโด่งดังของเขา ถ้าพูดถึงเรื่องศาสตร์เนี่ยนะคะเขาอาจจะมีบุญ นะคะมีบารมีบุญตะกอนเก่านะคะ น้องก็เกิดไม่ไกลจากพนมรุ้งนะคะเกิดที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ จู่ๆน้องไปดังระดับโลกเนี่ยนะคะแล้วก็ยังไม่ลืมรากเหง้าของเราเลย แล้วได้นำนะคะแหล่งที่เป็นประวัติศาสตร์เหล่านี้ไปเผยแพร่นะคะใน พี อาร์ ของเขาใน คลิปวิดีโอของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่งถามว่าลิซ่าบอกอะไรนะคะ ในนัยยะนั้นลิซ่าบอกว่าบ้านเมืองเราเนี่ยค่ะมีสิ่งดีๆนะคะที่อยากจะบอกให้โลกได้รู้นะคะ แล้วตัวลิซ่าเองเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วการถ่ายทำของเขาเนี่ยเขาจะทำไปแนวทางอื่นก็ได้ทำไมเขาถึงหยิบเอาพนมรุ้งขึ้นไป นั่นเป็นพลังพลังของพนมรุ้งเอง และพลังบุญเก่าของเขาเองที่มีในเรื่องนี้ เขาถึงทำเรื่องนี้ได้โด่งดังมากนะคะ แล้ว present สถานที่อันนี้ออกมาได้อย่าง คือมองมองมองในมุมเราเนี่ย เราคิดว่าเขาก็ศรัทธาและเชิดชูนะคะ แล้วตัวน้องลิซ่าเองทำแบบนี้เหมาะสมไหมสำหรับตัวเรานะคะ คือน้องดังระดับนี้น้องไม่ลืมรากเหง้าเนี่ย เราก็คิดว่าน้องได้ทำได้ดีแล้วนะคะ แล้วบุรีรัมย์เราเนี่ยนะคะค้นไปดีๆ มีดีอีกเยอะในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาเชิงวัฒนธรรมนะคะ ย้อนมาให้ท่านได้ศรัทธาพนมรุ้งนะคะ เพราะลิซ่าเนี่ยดังขึ้นมาในช่วงที่เป็นวัน <coughs> ศาสตร์วิสุวัตนะคะ เป็นวันพระอาทิตย์ขึ้นตรง สิบห้า ช่องประตูนะคะมาทำไมเขาถึงเลือกออกเลือกเลือกที่จะออกมาดังในในเวลานี้พอดี ซึ่งวันที่เก้านะคะเดือนเก้านะคะปีหกสี่นะคะวันที่เก้าเดือนกันยานะคะช่วงนี้จะเป็นวัน <coughs> ศาสตร์วิสุวัตนะคะ ก็จะเป็นวันพระอาทิตย์ลอดช่องสิบห้าประตู บุรีรัมย์เราจะมีสองครั้งนะคะ ตะวันขึ้นนะคะตะวันตกมีสองครั้ง ตะวันขึ้นมีสองครั้งนะคะตะวันตะวันขึ้นก็จะมีวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ วันที่เก้าเดือนกันยานะคะ แล้ววันที่สามเมษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บวกลบไม่เป๊ะๆนะคะ นี่คือวันศาสตร์ของโบราณนะคะนี่คือพลังดึงดูดของจักรวาล ที่ดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่รุ่งเรือง สิ่งที่รุ่ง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 ให้กับผู้คน เพราะนั้นผู้คนที่มาเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าเที่ยวดูสถานที่เปล่าๆ การรับพลังดึงดูดอันเป็นมงคลอันเป็นความรุ่งโรจน์นั้นนะคะ ถ้าใครแสวงหาควรมาที่บุรีรัมย์ปราสาทพนมรุ้ง ควรเคารพในศาสตร์ ควรเคารพในประวัติศาสตร์ที่คนโบราณทำเอาไว้ และขอพรเขาก็จะรุ่งนะคะ คือสืบจากเหตุไปหาผลนะคะ ตัวดิฉันเองก็เคยได้รับพลังพระอาทิตย์มาก่อน ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งดิฉันเองก็ได้ทำอัตลักษณ์ของโบราณที่เผยแพร่ไปทั่วประเทศนะคะ ตัวดิฉันเองอยากจะบอกว่าดิฉันเองก็ได้พลังอันศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนคนที่มาเที่ยวปราสาทพนมรุ้งเนี่ย ไม่อยากจะให้เที่ยวแค่ว่าเห็น ตัวประติมากรรม ของโบราณ อันมหัศจรรย์ อยากจะให้ค้นลึก ไปในรากเหง้าของเราว่าเราเคยสืบสาน ความศักดิ์สิทธิ์มายังไงอยากให้ท่านเคารพสิ่งนั้นด้วยนะคะแล้วท่านก็จะมีความรุ่งเรือง ในตัวเองนะคะมีความ สมปรารถนาในตัวเองเมื่อท่านได้ขอพรนะคะเพราะประวัติศาสตร์ของพนมรุ้งเราเนี่ยนะคะ ตั้งมาถูกฤกษ์ถูกเวลาเป๊ะ ในยุคนั้นนะคะตั้งมาเพื่อศาสตร์พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมีได้หลายประเทศที่เขา อย่าง ได้หลายประเทศที่เขาทำสืบสานเรื่องวัฒนธรรมของฮินดูพราหมณ์ที่เขาทำเนี่ยนะคะเขาก็ โด่งดังนะคะบางท่านก็ถึงขั้นไปทำพิธีในวันฤกษ์ของเขานะคะ อย่างเช่นไป ในสถานที่ที่เราก็อยากจะโปรโมทพนมรุ้งเหมือนกันว่าพนมรุ้งเรานอกจากจะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะยังเป็นที่เคารพ ที่ศรัทธานะคะ ที่สืบนานมา